น้องอุ้ม น้องอุ้ม ตื่นไปโรงเรียนจ้ะ ตื่นไปโรงเรียน ฮัลโหล เดี๋ยวสายนะ ตื่นไปโรงเรียน
กี่โมง
ตี 5:30แล้ว
ไม่สายมีค่ะ
ปกติตื่นตี 5ไม่สายเลยเรา
มันปิดเทอมอยู่เขาไม่ได้ไปเรียนกันเยอะ
ก็ไม่รู้เรื่องเลย
5 นาที
เออ
สวัสดีค่ะอุ้มนะคะช่อง PP Channel ค่ะก็
แบตหมดเหรอ
ดูตาเลย นอนเช้าไปไม่ได้นอนเร็วเลย วันนี้จะทำเป็น School Morning Routine ค่ะ ก็
เป็นไง
สมองยังไม่ตื่นเลย เป็นเหมือนแบบว่าช่วงเช้าก่อนที่อุ้มจะไปเรียนนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างเนอะแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยเปิดเทอมนะคะ ซึ่งถามว่าอุ้มรู้ไหมว่าวันนี้ต้องใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อุ้มมาเพิ่งเปิดเทอมนะคะ เปิดวันที่ 15 กุมภานั่นเองเนอะซึ่งคนอื่นน่าจะเปิดกันตั้งแต่วันที่ 8 หรือ 1 สักวันนั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าสายแล้วนะคะไป อาบน้ำดีกว่า เขินอะมันต้องเหมือนป้ามากๆแน่เลย นี่เดี๋ยวเราจะใส่คอนแทคกันนะคะทุกคนก็จะเห็นอุ้มแบบว่าหลีตามองนะคะเพราะว่าบางคนที่สายตา600กว่า เอ๊ะ700ดิแล้วเวลามองมันจะมองไม่เห็น ล้างหน้านะคะ คือปกติอุ้มจะใช้เป็นสบู่ฮอกซี่ของพี่ฮอลแลนด์แต่ว่าน้องหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่ม ก็เลยใช้อีกตัวหนึ่งไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นตัวที่อุ้มเพิ่งลองใช้ได้ไม่นานแล้วรู้สึกว่าสิวมันลดลง ซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่าย แต่ว่าอันนี้อยากพูดให้ฟังเฉยๆ ก็คือเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็น Baby My คือมันเอาไว้อาบน้ำแหละ แต่ว่า อุ้มเอามาล้างหน้า แล้วคือมันดีกว่า ใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องล้างหน้าช่วยด้วยนะคะ คือชอบใช้เครื่องล้างหน้ามากกว่า เพราะว่ามันจะขจัดตรงรูขุมขนโอ้ฟันขจัดตรงรูขุมขนได้ดีกว่าปกติ เดี๋ยวอุ้มอาบน้ำเป็นชุดเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งในห้อง นะคะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณแม่ถักเปียให้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าแขนเสื้อแบบว่า
มันทำไม
มันหด ตัวหนูยืดแน่นอนหนูสูงขึ้น เดี๋ยวนะคะ เราจะต้องเอาของไปให้เพื่อนด้วยนั่นเอง ของปีใหม่ที่เคยถ่ายไว้ตั้งนานแล้วต้องนู่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ ไปดูได้ เพื่อนไม่ได้มาทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่าบางคนอยู่ตรงแบบแถวช่วงโควิดเขาก็ไม่ได้มาเรียนนะคะ เขาก็อยู่บ้าน
ทุกคนอยู่สุดสาครเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะลงสกินแคร์ก่อนที่จะไปโรงเรียนกันนั่นเองนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยของอุ้มก็คือจะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ก่อนนะคะ หลังจากที่อาบน้ำล้างหน้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวโทนเนอร์ 77% หรือว่าโทนเนอร์พี่จุนนั่นเองที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ คือบางทีอุ้มก็ใช้โทนเนอร์ตัวนี้เป็นการมาร์กหน้าไปด้วยนะ เพราะว่ามันสะอาดดี <laughs> มันทำให้หน้าเราสะอาดขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาลงลิปกันนะคะ เป็นลิปมันเพราะว่าเป็นคนที่ปากแห้งมากๆเนอะก็เลยต้องลงลิปตลอด ก็หลายคนคงงงว่าทำไมลงลิปเลยนะคะ เพราะว่าอุ้มเป็นคนที่ปากแห้งมากๆ ก็เลยลงให้มันชุ่มชื้นไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เป็นลิปตัวเนี้ยที่มันเป็นลิปมาร์กอะอุ้มชอบใช้ลิปมาร์กมากกว่าลิปที่เป็นลิปมันอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อไปเราจะลงตัวนี้เป็นตัวครีมบำรุงปกติทั่วไปเลย แต่แล้วด้วยความที่ช่วงนี้นะคะอุ้มเป็นสิวอุ้มก็จะใช้เจ้าตัวยาแต้มสิวด้วยนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะคะอุ้มก็จะมาบอกเคล็ดลับในการที่แบบว่าทำให้อุ้มหน้าขาวใสนะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนก็คือดีดีครีมแตงโมของ julaherb นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันดีมากๆแล้วอุ้มก็ใช้มาสักพักแล้วนะคะ ก็เลยแบบมาแนะนำให้ดูด้วยเนาะคือเนี่ยอุ้มใช้ตั้งแต่เป็นแพ็กเกจเก่าก็คือตัวนี้ในแพ็กเกจเก่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นั่นเองซึ่งจะบอกว่าส่วนผสมข้างในเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ เขาแค่เปลี่ยนแพ็กเกจเฉยๆให้มันแบบว่าดูน่ารักขึ้นนะคะอุ้มก็จะใช้เจ้าตัวแพ็กเกจเก่าให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าเปลืองส่วนผสมของแตงโมกลูตาไทโอนแล้วก็น้ำแร่จากฝรั่งเศสเลย จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนขาวกระจ่างใสได้ในทันที แถมยังป้องกันพวกแสงแดด UVA UVB หรือ SPF 50 PA บวกๆด้วยนั่นเอง ก็คือแบบดีมากๆเลยตัวนี้คือเป็นทั้งกันแดดด้วย แล้วก็เป็นแบบว่ารองพื้นไปในตัวด้วยนะคือจะบอกว่าตัวนี้มันดีตรงที่แบบพอเราทา มันจะแตกตัวเป็นน้ำเลยนะคะ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งอย่างอุ้มมากๆเลย เกลี่ยง่ายมากๆเลยนี่เห็นปะ เห็นว่าผิวมันจะดูสว่างใสขึ้นมาเลย จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวมาดูความแตกต่างของระหว่างสองข้างกัน มันเหมาะสำหรับทุกสีผิวเลยนะและที่สำคัญที่อุ้มชอบอันนี้คือมันจะกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็ทาแล้วไม่เป็นคราบเลย เห็นป่ะมันจะมีความต่างกันระหว่างข้างนี้ที่แบบว่าดูเรียบเนียนกว่า แล้วก็สว่างขึ้นนะคะ ส่วนข้างนี้ก็จะมืดๆนิดนึง แต่เรามาถ่ายข้างกันดีกว่า อุ้มมาชอบตัวนี้เพราะว่ามันอะสะดวกมากๆเลยนะพกซองเดียวก็คือแบบไปไหนก็ได้นะแค่เจ้าตัวดีดีครีมแตงโมนะคะ แล้วก็ไปเรียนได้เลยเพราะว่าอุ้มจะไม่ทาแป้งก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ชอบแป้งเวลาทาไปโรงเรียนมันรู้สึกหงุดหงิดกับหน้านิดนึง ก็เลยใช้แค่ตอนเนี้ยแล้วก็ไปเรียนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีทาปากด้วยนิดหน่อยเพราะอุ้มอยากทำให้แบบว่าหน้าเราดูแบบว่าธรรมชาติแล้วก็ใสๆมากที่สุดนะคะครูจะได้แบบไม่ว่าด้วยใครที่สนใจแบบนี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยค่ะ ราคาแค่ 39 บาทเท่านั้นก็คือแบบราคาน่ารักด้วยเนอะแล้วซองก็น่ารักอีกอย่างนี้ก็คือคุ้มสุดๆ ถ้าใครใช้แบบนี้แล้วติดใจนะคะ สามารถซื้อแบบหลอดได้ก็คือแบบนี้ก็คือ 195 นะคะ นี่คือกล่อง จุ๊บ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ มีหลอดหนึ่งก็คือเยอะมากๆเลยนะ ใช้ได้หลายรอบมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่แบบว่าใช้แค่ไปโรงเรียนก็ได้นะ คือออกไปข้างนอกก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นเบสก่อนที่จะแต่งหน้าก็ได้นะคะ มันจะปรับให้หน้าเราดูเนี่ยสว่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอุ้มไปเตรียมตัวแล้วก็ไปโรงเรียนกันได้แล้ว เพราะว่าสายมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือระหว่างรอพี่ที่แบบว่าไปอาบน้ำนะคะ ไปส่งอุ้มก็จะกินข้าวหล่อนะคะ ก็คือจะกินแบบประมาณเนี้ยเป็นคอนเฟกอะไรอย่างนี้กับนม มากินกันดีกว่า เธอจะบอกว่าหลายคนให้อุ้มทำถ่ายคลิปที่โรงเรียนอีกหลายรอบมากเลย คืออุ้มไม่ใช่ว่าอุ้มไม่อยากถ่ายให้นะ แต่แบบกว่าอุ้มจะถ่ายได้จริงๆ คือมันจะต้องผ่านกระบวนการทั้งหมด3อย่าง คือ1ต้องแจ้งครูประจำชั้น ครูประจำชั้นจะส่งเรื่อง จะให้เราไปบอกครูปกครอง ครูบอกครูปกครองเสร็จ ครูปกครองต้องไปบอกมาเซอร์ แล้วถึงจะย้อนกลับมาทั้งหมดมาหาอุ้มได้ คือกว่าจะถ่ายคลิปนึงเนี่ยต้องใช้เวลา1อาทิตย์ในการคุย ถ้าใครอยากดูก็ <laughs> รอแป๊บนึงเพราะว่ามันขอยากมากเลยต้องแบบรอ ก็เดี๋ยวอุ้มกินแป๊บนึงเนอะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีบนรถค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปโรงเรียนนะคะซึ่งเกือบจะ10 โมงแล้วก็ไม่รีบค่ะระหว่างที่อุ้มไปเรียนเนี่ยอุ้มก็จะมีการแบบว่าเล่นโทรศัพท์ไปด้วยดู Netflix ไปด้วยนะคะไม่ก็ฟังเพลงนั่นเองเนอะแต่ด้วยความที่แบบช่วงนี้มันแบบว่าติดโควิดใช่ไหมแล้วมันเรียนออนไลน์ซึ่งใช่ค่ะทุกคนน่าจะเป็นเหมือนอุ้มก็คือการที่ว่าเรียนไม่รู้เรื่อง หรือว่าการที่ไม่เรียนนั่นเองความที่แบบวันนี้นะคะ ก็คือมี test ด้วยคือ test ตั้งแต่เปิดเทอม ก็ไม่เข้าใจครูเขาเหมือนกันแบบเปิดเทอมก็เดี๋ยวอุ้มจะทบทวนบทเรียนนิดนึงนะคะเนื่องจากอุ้มยังไม่เข้าใจด้วยเนอะจะใช้เจ้าตัวแอป Learnneo นะคะมันจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้ รูปหน้าตาแอปเป็นอย่างนี้นะคะ ในการทบทวนบทเรียนบอกก่อนเลยว่าโหลดวันนี้รับสิทธิ์เรียนฟรีเลยค่ะ จะมีทั้ง short note ฟรีแบบทดสอบฟรีนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดฟรีนั่นเองคือไลฟ์สดเนี่ยจะเป็นการแบบว่าที่พี่เขามาแบบว่ามาสอนให้นั่นเองนะคะ อย่างแรกนะคะอุ้มก็จะสอนทุกคนเนี่ยลงทะเบียนก่อนเลยเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยใช้นั่นเองนะคะ ก็กดเข้าแอปมาเลย ตอนนี้แอปบอกกับว่าตอนนี้เขาจะมีแค่ระดับประถมแล้วก็มัธยมต้นนะคะ ส่วนม.ปลายเนี่ยจะมีในอนาคตแน่นอนค่ะจะต้องรอดูต่อไปเนาะอ่ะของอุ้มอยู่ม.ต้นอุ้มก็กดเลยปึ๊บกดเสร็จเขาจะมีให้เลือกระดับชั้นต่อนะคะอุ้มก็กดม.2 เลยปึ๊บ ซึ่งบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเขาจะมีของวิชาหลักๆก็คือวิทย์คณิตนะคะ แล้วก็ประมาณเดือนมีนาเนี่ยก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ เรามาเข้าสู่ระบบกันดีกว่า ทางด้านนี้จะมีให้กดเข้าสู่ระบบนะคะ กดปุ๊บ
จะมีสมาชิกใหม่นะคะ กดเข้าไปที่สมาชิกใหม่ได้เลย เสร็จแล้วให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะเสร็จแล้วเขาจะส่งรหัส OTP มาให้นะคะ แล้วก็มากรอกในนี้ได้เลย พอเรากรอกรหัส OTP เสร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการล็อกอินเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะมีเข้ามาให้เลื่อนระดับชั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็กดมัธยมต้นได้เลยค่ะ ตามที่แบบระดับชั้นของเราได้เลยนะ แนะนำให้ทุกคนลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าพอลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น short note ฟรี เรียนฟรีนะคะ หรือก็ต่างๆภายในแอปเลย แต่บอกก่อนนะคะ คืออันเนี้ยอุ้มซื้อแพ็กเกจรายเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเรียนเองแบบตอนที่ทดลองเรียนแล้วแบบชอบนะคะ ก็เลยแบบซื้ออันนี้เลย เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ นี่พอเราเริ่มเลื่อนลงมาเนี่ย เขาก็จะมีแบ่งให้แล้วว่าเป็นวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็กดเลือกที่จะดูทั้งหมดเลยก็ได้ คือเขาเนี่ยก็จะแยกเป็นบทๆตามระดับชั้นที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการเรียบร้อยเลยนะคะ เรามาลองกดให้ทุกคนดูอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ องค์ของสารละลายใช่ไหมอ่ะพอกดมาเสร็จเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีให้เราดูคลิป แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะไม่ให้เราอัดหน้าจอนะคะ ใครอยากรู้ว่าภายในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องโหลดมาดูเองแล้วเนาะ จะแอบแปะรูปไว้ให้บ้างนิดหน่อยนะคะ แบบนิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่เขาจะมีสรุป short note ให้ค่ะ นี่เห็นป่ะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นตัวสรุปนะคะ เป็นชีทสรุปให้เราเลยเนาะซึ่งสีมันจะแบบสีสันสดใสมาก แล้วก็ตัวลายมืออะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบอ่านง่ายเข้าใจนั่นเองนะคะนี่นุ้มจะเปิดให้ดูอีก short note หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะคะ คือ short note เนี่ยสีแบบจะน่ารักมากๆ แล้วก็ระบุมาแบบว่าเป็นสูตรด้วยนั่นเองหลังจากที่เราดูวิดีโอที่เขาสอนเสร็จนะคะ แล้วก็อ่าน short note เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบทดสอบให้เราด้วยนั่นเองค่ะ เราก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนี่ ทดสอบนะคะ แล้วก็เริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยนี่เราก็สามารถที่จะเลือกจิ้ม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 คำตอบได้เลยนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าการ test ว่าเราแบบที่เราเรียนมาเนี่ยเราเข้าใจไหมนะทุกคนก็สามารถไปลองทำดูฝึกทบทวนแบบฝึกหัดอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่อุ้มชอบตัวแอปนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่ไหนเมื่อไหร่ก็เรียนได้นั่นเองค่ะ คือมันแบบว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ว่างๆบนรถนะคะเราจะมีสอบอย่างเงี้ยก็แบบสามารถมาทบทวนตรงนี้ได้นะคะ เพื่อแบบว่า memory มากขึ้นนะคะ แล้วพอเขาทำเป็นแบบ short note ที่เป็นสีสันน่ารักเนี่ยมันจะทำให้เราแบบจำง่ายขึ้นด้วยนั่นเองตอนนี้ค่ะโหลดฟรีด้วยนะอุ้มจะทิ้งช่องทางการโหลดไว้ให้ที่ตรง description นะคะ ก็ไปโหลดกันเยอะๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะไปทบทวนบทเรียนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง อ่านเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวเรามาลองทำ test กันดีกว่า ไงคะ เก่งไงเก่งการทำแบบทดสอบก็ได้5เต็ม5นี่ อุ้มก็ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีที่โรงเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า School Morning Routine นะคะช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ ก็หลายคนก็คงงงทำไมไม่ปิดคลิปในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าก่อนอุ้มจะต้องขอทำเรื่องนะคะ เข้าไปแบบว่าถ่ายคลิปในโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ปิดในโรงเรียนให้ดูค่ะ ไว้แบบว่าขอแล้วเดี๋ยวมาทำ Vlog ในโรงเรียนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เราดูกันอีกทีเดี๋ยวอุ้มจะไปเรียนแหละเพราะว่าสายแล้ว